นะครับมีปลากัดครับโดนปลากัด ปลาติดตอ
ค่อยๆเลาะชายหญ้าไป
ลำบากครับตกได้ต้องไปเอาเองนะครับ
กัดแม่งอยู่คนเดียวครับ
ไอ้พี่ไม่เอาครับ
กัดเป็น10
หลุดหรือยังเนี่ย ปลาหลุดหรือยังเนี่ย
ไม่รู้แต่แน่นอยู่เนี่ย แต่นิ่งเลยว่ะ
หลุดยังไง ทำไมมันไม่ลึกไม่นักเลย
นอนหญ้าอยู่นั่นแหละ
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
น่ะเดินลงไปเลย
มึงดูสายดิเนี่ย
เฮ้ยมันลึก
นั่นแหละ
ลึกมันก็ต้องลงไม่ลงดึงขาดเลยนะ
มันลึกนะเว้ย
ActionLure ไม่เคยกลัวน้ำเว้ย
โห คลิปนี้แม่งอย่าให้พี่ตุ้ยเห็นเลยนะ พี่ตุ้ยแม่งกับกูกับน้ำนี่แม่ง ไม่รู้เป็นอะไร
ดึงจับค่อยๆดึงดูสายมีปลาอยู่เปล่า
อยู่เปล่าปลาอยู่เปล่า
ไล่สายไปดูก่อนถ้าปลาอยู่ไล่สายลงไปจนเนี่ย อยู่ ปล่อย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 
gripper หนีบปากเลย
gripper หนีบปากเลย
เย็บปลาช่อนดีกว่าเว้ยแม่งหล่อเลยปลาช่อนเลยท่าน
เยี่ยแม่งหล่อเลย ไปปล่อยเลยไปปล่อยสายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหลุด หนีบเลย
หนีบยังหนีบได้ยัง
โอ้โหแม่งได้ปลาช่อน
โอ้ยเย็ดแค่ไรสวยด้วย
<laughs> มาขึ้นมา
ถ่ายรูปเลยถ่ายแม่งอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้
รองเท้าดูด
เฮ้ยไม่น่าใส่รองเท้าลงมาเลย
โอ้ยเย็ดแค่แม่งหล่อเลยอะ
เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน
กบอะไรกบไอชั่นรัวปะครับใช่ปะครับ
ไม่ใช่กบ ใช้กบอะไรครับ
กบแอ๊กกบแอ๊ก
กบแอคครับกบแอค
โอ้โห เดี๋
โอ้แล้ว
ยวมาถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ชีวิตนี้ อยากเล่นน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมึงลงไปทำไมลึกลงไปเรื่อยๆวะนะ
เอามันจม
หญ้ามันย้วยเอา ผมบอกแล้วว่ามันลึก
แต่คลิปนี้ต้องถึงพี่ตุ้ยแน่นอนครับถึงคุณครูตุ้ยแน่นอนครับคลิปนี้
โอ้ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยทำบาปกูแท้